สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับ Kru Tang ในรายการ Com Mee Dee by Kru Tang นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรนั้นไปติดตามกันเลยค่ะ
สำหรับวันนี้เราจะมาทำกิจกรรมการประดิษฐ์ดอกไม้จากกระดาษสีนะคะ ซึ่งมีอุปกรณ์ดังนี้ หนึ่ง กระดาษสี สอง กาวลาเท็กซ์ สาม ปากกาเมจิก เอาไว้ใช้ในการตกแต่งลวดลายต่างๆนะคะ สี่ กระดาษการ์ดสีต่างๆนะคะ ห้า ไม้บรรทัด หก ดินสอ เจ็ด กรรไกร ซึ่งนักเรียนจะต้องระมัดระวังในการใช้ของมีคมนะคะ ต้องอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองนะคะ เรามาดูขั้นตอนการประดิษฐ์กันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง วัดขนาดกระดาษ ต้องให้ได้รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ซึ่งรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี้ต้องมีด้านกว้างและด้านยาวที่เท่ากันนะคะ ครูจะทำให้ดูก็คือ ด้านกว้าง แปดเซนติเมตร ด้านยาว แปดเซนติเมตร ดูเลยนะคะ ตามที่ครูเขียนให้ดูตอนนี้ ค่ะ ได้รูปแบบนี้แล้วนะคะเด็กๆ จากนั้นเราก็ตัดกระดาษเลยค่ะ ค่ะ ต่อจากนั้นเรามาดูข้อที่สองกันเลย ให้เราพับมุมตรงข้ามเข้าด้วยกันนะคะ มาชนกันนะคะ เด็กๆทำตามเลยนะคะ ซึ่งการพับชนกันนี้เราเรียกว่าหนึ่งทบ แล้วเราก็พับอีกหนึ่งทบ ตามที่ครูทำเลยนะคะอ่าต่อไปมาดูข้อที่สามค่ะ ให้พับมุมฝั่งตรงข้ามมาชนกันอีก ทำเหมือนกันเลยนะคะ เราก็จะได้ลักษณะนี้ ต่อไปค่ะ ข้อที่สี่ หลังจากนั้นให้เด็กๆร่างภาพกลีบดอกไม้ หนึ่งกลีบลงบนกระดาษที่เราพับไว้ ทำตามครูเลย จากนั้นก็ให้เราใช้กรรไกรตัดตามรอยที่เราได้ร่างไว้นะคะ ค่อยๆตัดนะคะ เมื่อเราตัดดอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็คลี่กลีบดอกออกเบาๆนะคะ เราก็จะได้ดอกไม้ที่แสนสวยแบบนี้นะคะนักเรียน หลังจากนั้น เราก็นำปากกาเมจิกมาตกแต่งเกสรดอกไม้ หรือจะตกแต่งส่วนอื่นๆตามจินตนาการเราก็ได้นะคะ เห็นไหมคะนักเรียนได้แล้วดอกไม้ที่แสนสวยค่ะ เดี๋ยวครูจะบอกประโยชน์ของมันนะคะว่าเราสามารถเอาไปใช้อะไรได้บ้าง ตัวอย่างเช่น เราสามารถนำดอกไม้นี้ไปต่อยอดสิ่งประดิษฐ์เราได้อีกโดย ตัวอย่างที่ครูจะนำมาในวันนี้ก็คือทำการ์ดอวยพรปีใหม่นะคะ เราจะเอาดอกไม้นี้ไปติดในการ์ดค่ะ แบบนี้นะคะ นักเรียนเห็นไหมเอ่ยสวยไหมคะ ซึ่งเทศกาลปีใหม่ใกล้จะถึงแล้ว เราก็ทำให้คนที่เรารัก หรือทำให้ พ่อแม่ผู้ปกครองเราก็ได้นะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ถ้าใครทำไม่ได้หรือทำไม่ทัน สามารถที่จะกดย้อนคลิปเข้าไปศึกษาย้อนหลังได้นะคะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากดูคลิปแล้ว ใครมีข้อสงสัยอะไรสามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้เลยนะคะ เดี๋ยวครูแตงจะเข้ามาตอบคอมเมนต์ให้ ฝากเป็นกำลังใจให้ครูแตง กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ยังไงไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย